นะครับคณะหนึ่งที่ท่านชื่นชอบและชื่นชมขอเสียงปรบมือดีโน่ นี่คือผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะแรกของเมืองไทยดีโน่สุดที่รักครับ ดีโน่และนักกี้สองพี่น้องกอดคอกันมาเพื่อตั้งใจการรักศิลปะวัฒนธรรมไทย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องชาววัดจำปาแล้วก็พ่อพี่น้องที่มาจากหลายๆสถานที่เลยนะครับ
เขาทั้งสองพี่น้อง ร่วมมือร่วมใจ รวบรวมความตั้งใจที่จะรักศิลปะไทยให้อยู่คู่ไทยตลอดไป เขาได้นำพาครอบครัวบ้านสุดที่รักนั้น มุ่งสู่เป้าหมาย ที่ตั้งใจไว้และตอนนี้เขาได้เดินทางมาได้อันดับหนึ่งแล้วขอบคุณท่านผู้ชมผู้เกียรติที่ช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์ครับ ที่ช่วยกันเชียร์ทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ น้องเปาสุดที่รักครับนี่คือฝีมือของดีโน่ฝึกฝนฝึกหัดมานะครับได้มาไม่ได้มากก็อาศัยเวลาในการฝึกฝนฝึกซ้อมและพรสวรรค์ของเด็กครับเด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าดีโน่นั้น ได้รับสืบทอดมาจากคุณพ่อแดงสดนะครับคุณแม่เน่งซึ่ง ทั้งสองนั้นก็เป็นลิเกเช่นเดียวกันนี่คือสายเลือดของศิลปิน นะครับซึ่งหัวเราครูอาจารย์หอมหวนนั้น ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้คุณพ่อคุณแม่และก็ได้มาต่อยอดให้ถึงลูกนะครับนี่คือดีโน่ ฝากไว้ด้วยนะครับงานการกุศลข้างใดงานขึ้นบ้านใหม่งานเกิดบั้งไฟงานก่อนจุดงานบวชนาค งานจำกิจศพครับติดต่อลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนบุตรสุรักนะครับไม่แพ้อย่างที่คิดเป็นมิตรกับเจ้าภาพนะครับนี่ครับ หน้าที่ของเราก็คือ รอยยิ้มและความสุขของท่านทีมงานของเรานี่คือดีโน่สุดที่รักครับ
ไม่ยอดขมองอิ่ม จิ้มลิ้มนัก นีโน สุดที่รัก แฟนจ้า
เสียงหวานจริงๆครับ
สิบนิ้วพนม กราบนายนา น้ำใจเจิดจ้า ไม่จาง ผมชื่อไอ้ครามลูกแม่คล อย ชีวิต ไม่ค่อย สุขี น้องสาวผมมันดื้อถือดี ดูแล้วเป็นที่ท่าทาง ไม่เคยเรียนรู้อยู่บ้านเรือนพูดไป ก็เหมือนว่าแม่ แม่แกคอยจะขัด รังคัดรังแค ชอบหวานแห ถือห่าง เที่ยงคอเป็นเอ็น ใครเห็นต้องอายไม่เคยเป็นฝ่ายรับฟัง
วันนี้ดีโน่รับบทบาทเป็นเจ้าครามครับ เป็นลูกของแม่คล้อยพี่ชายน้ำค้าง ดูสิครับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรไปไม่ถึงดวงดาวของ ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองบุตรสุดรักครับ ขอบคุณที่นั่งเป็นกำลังใจ
กราบขอบพระคุณบ้าน ครอบครัวของนีโน่นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้รางวัลทานน้ำใจกับลูกชายน้องชายหลานชายขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องขอกราบสวัสดีทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านเลยนะครับที่เดินทางมาเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราขอบคุณคุณแม่นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าที่เมตตามาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้รางวัลน้ำใจกับลูกนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับพี่สาว พี่สาวปลางนะครับบ้านของน้องนุกนะครับ ขอบพระคุณครับขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับพี่สาว ดีใจนะครับที่ เกือบทุกปีเลยนะครับทุกปีเลยที่โน่เนี่ยมีโอกาสได้มารับใช้พ่อพี่น้องชาววัดจำปานะครับผมก็จะมีครอบครัวที่รักและก็เมตตาเอ็นดูพวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักขอบคุณนะครับคุณแม่เพนนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับแม่ขอบคุณพี่สาวสุดที่รักของน้องด้วยนะครับวันนี้ ไม่ได้เดินมาให้นะ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณไปถึงท่าน คณะกรรมการเจ้าภาพนะครับแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะครับ พี่ชายนะครับมาเป็นกำลังใจให้วันนี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆอยู่ชมกันก่อนอย่าเพิ่ง
ซ้ายมือด้วยฮะ
รีบกลับกันไปไหนนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับ
มาด้วยน้องกอดทีหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณพวงมาลัยสวยๆด้วยนะครับผม ใช่นะครับ อบอุ่นทุกๆครั้งเลยนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเล่นในกรุงเทพแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยได้เล่นบ่อยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ โควิดด้วยระวังเนื้อระวังตัวกันให้ดีขอบคุณพี่สาวต้อยนะครับขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณครับชมลิเกกันก่อนอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะครับห้าสี่สามสองเข้าเรื่อง ขอบคุณน้องชายนะครับน้องตูน ขอบคุณครับเจอคุณแม่นั่งอยู่ตรงนู้นนู่น เพิ่งมาเพิ่งมาขอบคุณครับ
วันที่สิบห้าชาวนครปฐมพบกันแน่นอนนะครับที่นครชัยศรีครับ
ใช่ครับ ผมเองมีชื่อว่าไอ้ขาม เป็นลูกของแม่คล้อย ทุกวันนี้ผมก็มีความสุขดีแหละ แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่มีความสุขมากที่สุดเลยนะ ก็คือน้องสาวของผมตัวดี อีค้างเนี่ย วันวันไม่ทำงานทำการ เอาแต่เที่ยวเอาแต่เที่ยว ตื่นมาเดี๋ยวหายแล้วตื่นมาเดี๋ยวหาย มือแบตีนแบแม่เอ๋ย ปล่อยให้ฉันทำงานคนเดียว จริงๆแล้วงานบ้านงานเรือนเนี่ยนะมันต้องเป็นหน้าที่ของผู้หญิงใช่ไหมจริงๆผู้ชายก็ทำได้แหละแต่ผมเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านกลับมาเหน็ดเหนื่อยยังต้องมาทำงานบ้านอีกเพราะว่าอีกค้างมันไม่อยู่บ้าน นัดเพื่อนไปเที่ยวบ้างไปผับไปบาร์ วันนี้เนี่ยเห็นแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นว่ากำลังแต่งตัว เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดไม่ฟังผมนะเดี๋ยวจะตีให้หลังลายให้ใส่เสื้อผ้าโชว์หลังไม่ได้เลย พื้นดินแม่ธรณีแผ่นดินถิ่นนี้ที่กว้างใหญ่ ให้กำเนิดต้นข้าวนี่นะ และแม่คงคาเราอาศัย ดังบิดาและมารดอนทั้งสั่งทั้งสอนยังจำไว้ จะไม่ลืมผู้ให้กำเนิด อายภูมิใจสะเถิดที่เกิดมาเป็นกาย
ความหนักใจอยู่ที่น้องสาวน้ำค้างจะทำยังไงได้ให้เป็นคนดี เป็นแม่บ้านเป็นแม่เรือน ดูซิว่าน้ำค้างจะฟังไหมของน้องสาว
พระคุณพ่อเนื้อพระสุธายากที่จะหาเปรียบเทียบได้พระคุณแม่นั้นเหนือกว่าสุดฟากฟ้าสุราลัยใครลืมบิดาแล้วมารดอนสุดยอกย้อนหดหูใจ ใครลืมผู้ให้กำเนิดเอ่ยจงจำไว้เถิดเกิดนะทาย ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้มีพระคุณทุกๆคนเลยครับ
เดินทางไปหาน้ำค้างน้องสาวเพื่อจะไปปรับพฤติกรรมของน้องสาว